พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พระเยซูเจ้าเท่านั้นทำให้เราได้เป็นประชากรของพระเจ้า นักบุญเปาโลบอกให้ผู้ที่กลับใจได้รู้ว่า พวกเขาได้เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วกับประชากรพระเจ้า เพราะในช่วงแรกคริสตชนที่กลับใจจากการเป็น ผู้ที่มีความเชื่อตามศาสนายิว มาเชื่อในพระเยซูเจ้า ยังไม่ยอมรับผู้กลับใจที่เป็นคนต่างศาสนา เพราะพวกเขาไม่ได้นับถือพระเจ้าและปฏิบัติตามกฎบัญญัติของโมเสส พวกเขาจึงไร้สถานภาพ และไม่ได้รับการยอมรับหรือมีความเป็นมิตรนัก ไม่มีความหวังและทำให้อยู่ห่างไกลจากพระเจ้า พระองค์กลายเป็นเพียงพระเจ้าในสวรรค์ที่ไม่ได้ช่วยอะไรในโลก แต่อาศัยการกระทำของพระเยซูเจ้า พวกเขาได้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์เมื่อมีความเชื่อ นักบุญเปาโลจึงบอกว่าพวกเขาก็ได้เป็นประชากรของพระเจ้า โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งอื่นใดอีก นักบุญเปาโลปรารถนาให้เราคริสตชน มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน คนต่างศาสนาก็กลับใจมาอยู่ใกล้ชิดพระเยซูเจ้าได้ พระองค์ทรงทำสิ่งทั้งหลายให้เป็นไปโดยผ่านการถวายพระองค์เป็นพลีบูชา คนทั้งหลายจึงได้กลับมาใกล้ชิดพระเจ้า ทุกคนมารวมอยู่ในพระศาสนาจักรโดยไม่มีอะไรขวางกั้น พ้นจากการเป็นศัตรู ไร้ความแตกต่างและมีสันติสุขในพระเยซูเจ้า โดยไม่เกี่ยวกับกฎทั้งหลาย เพราะทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์ในพระองค์ พระเยซูเจ้าเป็นผู้รวบรวมทุกคนให้เป็นคนใหม่ในพระองค์ ซึ่งเป็นการทำให้แผนการความรอดได้สมบูรณ์ ตามเจตนาที่มีมาแต่นิรันดรของพระเจ้า การประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้าจึงเป็นไป เพื่อนำคนทั้งหลายให้ใกล้ชิดพระเจ้า โดยไม่ถูกแบ่งแยก ทุกคนจะพบความชื่นชมยินดีอาศัยการนำของพระจิตเจ้า เราทุกคนจึงจำเป็นต้องเดินในหนทางของพระองค์ เมื่อทุกคนมีการกลับใจ ก็ไม่มีใครที่เป็นคนแปลกหน้า หรือเป็นชนต่างชาติ แต่ทุกคนเท่าเทียมกันในครอบครัวของพระเจ้า และรวมเป็นพระศาสนาจักรที่เปรียบดังอาคาร ที่มีบรรดาอัครสาวกและประกาศกเป็นผู้สืบสานความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นอย่างดี จึงเท่ากับเป็นอาคารที่ได้รับการเสริมสร้างอย่างมั่นคง และส่วนต่างๆของอาคารนี้ถูกยึดเข้าไว้ด้วยกัน ด้วยศิลาหัวมุม อย่างพระเยซูเจ้า ดังนั้นพระศาสนาจักรจึงเป็นหมู่คณะศักดิ์สิทธิ์ที่แลเห็นได้ ทุกคนรวมอยู่ด้วยกันเป็นพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ และมีพระจิตเจ้าที่ทรงนำให้แต่ละคนศักดิ์สิทธิ์และร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยมีพระเจ้าทรงประทับอยู่ด้วยและทรงเป็นผู้นำ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงสอนเราให้รู้ว่า การเป็นคริสตชนต้องวางใจ วางจิตใจของตนให้อยู่ในพระเจ้า และมีความปรารถนาที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มีความรักต่อกัน ดำเนินชีวิตในหนทางดี เพื่อไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ และทำสิ่งต่างๆ เพื่อเป็นการประกาศพระนามของพระเจ้า
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด